ชาวจีนผวาทำคุณบูชาโทษ หลังเกิดเหตุการณ์ผู้หวังดีจอดรถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บข้างถนน แต่กลับตกเป็นผู้ต้องหา ราคาที่พักในบราซิลมีแนวโน้มแพงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงฤดูการแข่งขันฟุตบอลโลก จากนั้นติดตามภารกิจของนักปั่นใจกล้า ขี่จักรยานไต่ราวสะพานโดยปราศจากอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุ
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะ เกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะในการรับชมเกาะกระแสโลกสดๆพร้อมกันทั่วโลก ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ค่ะ รวมถึงพูดคุยกับเราได้ผ่านแฟนเพจใน Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะ
ครับผมตอนนี้ที่ประเทศจีนนะครับมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมนะครับกำลังเป็นข้อถกเถียงกันในวงกว้างเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
เรื่องของเรื่องนะครับก็มีอยู่ว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเจอชายชราคนหนึ่งนะครับนอนบาดเจ็บอยู่เขาก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
แต่ผลปรากฏนะครับว่าญาติของคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเรียกค่าเสียหายฟ้องร้องมานะครับเป็นเงินจำนวนมากเลยทีเดียวทำเอาเจ้าตัวเนี่ยถึงกับเครียดเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี่เขาไม่ผิดนะฮะเป็นคนช่วยเหลือ
อืม อืม ค่ะ อา
แต่ก็แล้วก็ยังไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่าเสียหายจำนวนมากมายขนาดนั้นด้วยถึงขนาดที่ว่าตัวเองเนี่ยคิดสั้นแล้วก็ฆ่าตัวตายไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเรื่องนี้ค่ะก็กลายเป็นหัวข้อนะคะที่มีการถกเถียงกันอย่างมากเลยในโลกออนไลน์ของประเทศจีนเขาค่ะส่วนใหญ่ค่ะบอกว่านี่เป็นเรื่องน่าสมเพชนะคะที่
อืมครับ
มีคนหากินกับความหวังดีของมนุษย์แบบนี้คือเกิดอะไรขึ้นกับสังคมจีนไปแล้วค่ะ
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคงจะไม่ค่อยมีคนกล้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนแบบนี้เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะถูกตลบหลังเหมือนกับชายเคราะห์ร้ายคนนี้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันค่ะ
อืม อืมครับผม ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับขณะที่นายหวู่เว่ยชิงนะครับมีอาชีพเป็นคนเก็บของเก่าขายกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยกลับบ้านแต่ระหว่างทางครับเขาไปเห็นมีชายชราคนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่ริมถนนในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสนะครับนายวูเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
อืม อื
แถมยังมีน้ำใจนะครับช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้อีกต่างหาก
ค่ะ
แต่ผ่านไปไม่กี่วันแล้วครับก็มีคนมาหาถึงบ้านเลยอ้างว่าเป็นลูกหลานของชายชราคนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นนะครับพร้อมกับเรียกร้องให้นายวูเนี่ยจ่ายค่าทำขวัญเป็นเงินหลายแสนบาทนะครับโทษฐานที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปชนพ่อของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
อือฮึ อืม ค่ะ คือเจอเข้าแบบนี้ค่ะนายบูเนี่ยถึงกับอึ้งกันไปเลย
นะครับ
แต่ก็พยายามอธิบายค่ะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขับรถชนใครทั้งสิ้นแต่ว่าเห็นคนบาดเจ็บค่ะ
อืมครับ
ก็เลยเข้าไปช่วยนะคะ ตามประสาคนมีน้ำใจ
อืม
แต่ญาติของฝ่ายคนเจ็บเนี่ยก็เถียงกลับมาเลยค่ะว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชนทำไมถึงมีน้ำใจขนาดที่ว่าพาไปโรงพยาบาลแถมยังออกค่ารักษาพยาบาลให้อีกด้วยค่ะ
ครับ อืมครับ อืม
คือญาติเขาเนี่ยบอกว่าคนแบบนี้ไม่มีจริงอยู่ ไม่มีจริงไม่มีอยู่จริงนะคะ แต่ว่านายวูเนี่ยก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนชนเลยแล้วก็ไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นค่ะที่จะต้องมาจ่ายค่าชดเชย
ครับ อืมครับ
เมื่อเห็นว่าไม่มีเงินค่ะ ทางญาติของชายชราคนนั้นเนี่ยก็เดินทางกลับไป แต่ว่านายวูเนี่ยก็
อื มครับ
คิดว่าเรื่องเนี่ยคงจบแค่นั้นนะคะในตอนนั้นค่ะ
อืมครับแต่มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นไม่กี่วันครับก็มีโทรศัพท์เนี่ยไปถึงที่บ้านนายวูแล้วก็บอกนะครับว่าคนโทรศัพท์เนี่ยเป็นตำรวจนะครับบอกให้จ่ายเงินมาซะดีๆไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องติดคุกติดตารางหลายปีนะครับและไม่ได้โทรมาแค่วันเดียวนะครับโทรมาเนี่ยแทบจะทุกวันเลยเล่นเอานายวูเนี่ยถึงกับเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับจนในที่สุดเขาก็ทนอยู่ในสภาพถูกข่มขู่ทุกวันไม่ไหวนะครับก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองทิ้งให้ภรรยาเนี่ยต้องประสาทเสียกับเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะและในที่สุดค่ะภรรยาของนายบูเนี่ยก็ตัดสินใจนำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นของสามีไปเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งค่ะจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตแล้วก็กลายมาเป็นที่สนใจนะคะของคนทั่วไปภายในเวลาไม่นานเลยมีคนจำนวนมากเลยค่ะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในโลกออนไลน์อย่างล้นหลามส่วนใหญ่เนี่ยบอกตรงกันค่ะว่าตอนนี้สังคมจีนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ
อืม ใช่ครับแล้วกระแสที่พูดคุยกันในโลกออนไลน์นะครับก็มีการแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งเนี่ยเห็นอกเห็นใจในวูที่ทำดีแต่ได้ผลตอบแทนที่เลวร้ายเหมือนกับชาวนากับงูเห่าอะไรทำนองนั้นนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่าในวูเนี่ยอาจจะเป็นคนขับรถชนชายชราคนนั้นจริงๆก็ได้นะครับแต่ก็ไม่อยากจะถูกดำเนินคดีก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาตัวเองจะได้พ้นผิดแถมยังมีผลพลอยได้นะครับคือกลายเป็นพระเอกที่คอยช่วยเหลือคนบาดเจ็บอีกนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะคือข้อเท็จจริงนะคะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ค่ะ แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางแหละ เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
อืมครับ
เคยเกิดเรื่องในลักษณะนี้นะคะในประเทศจีนมาแล้วหลายครั้ง คือมีทั้งการข่มขู่กรรโชกเงินจากคนที่ให้ความช่วยเหลือคน บาดเจ็บ หรือว่าคนที่ทำให้คนอื่นบาดเจ็บเนี่ยจริงๆ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าไม่ได้ทำค่ะแต่ว่าอย่างหลังเนี่ยอาจจะมีส่วนน้อยค่ะ
ครับ อืมครับ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยรถคันไหนนะคะ ถ้าขับชนคนแล้วก็มักจะรีบบึ่งหนีซะมากกว่าค่ะ
อืมครับแล้วเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้บรรดาคนที่ขับขี่รถยนต์อยู่ในประเทศจีนเนี่ยมักเวลาขับรถชนใครหรือว่าเกิดอุบัติเหตุชนคนเนี่ยก็มักจะหลบหนีนะครับก็ว่าเป็นเพราะระบบประกันสุขภาพของจีนเนี่ยยังล้าหลังอยู่มากนะครับแล้วก็ไม่ครอบคลุมนะครับเวลาไปรักษาตามโรงพยาบาลในแต่ละคืรั้ง
ค่ะ อ ม
แล้วก็แทบจะต้องเวลาพูดง่ายๆว่าเวลาไปเดินทางไปรักษาตัวเนี่ยแทบจะต้องขายบ้านขายที่นาเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับก็เลยไม่มีใครที่อยากจะมารับผิดชอบในส่วนนี้
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนชนหรือว่าคนถูกชนนะครับซึ่งก็ทำให้กรณีแบบเดียวกับนายหวูเนี่ยเกิดขึ้นโอเคครับผมตอนนี้มีข่าวด่วนเข้ามานะครับเป็นคำแถลงของสอรสนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำแถลงนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาชมกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
เทือกสุบรรณว่า อย่าฮึกเหิมมากนัก เพราะผมได้กำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดตามจับกุมตัวนายสุเทพ และพวกทุกคนที่มีหมายจับ มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร่งด่วน เพราะหากปล่อยให้กบฏ อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ ออกมาข่มขู่ จับกุมใครๆก็ได้ ตามอำเภอใจนั้น บ้านนี้เมืองนี้คงไม่มีขื่อไม่มีแปรอีกต่อไป โจรผู้ร้าย ก็จะเอาไปเป็นแบบอย่าง ที่ไม่ดีได้ กฎหมายบ้านเมืองมีไว้ก็ไม่มีความหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการ ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด นายสุเทพ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง กรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณ ขู่คุกคามว่า จะจับกุมตัวท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีนั้น ผมอยากกราบเรียนว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณขณะนี้ ถูกหมายจับจากศาลอาญา ในข้อหาเป็นกบฏ ในราชอาณาจักร ดังนั้น อยากเตือนนายสุเทพเทือกสุบรรณว่า อย่าฮึกเหิมมากนัก เพราะผมได้กำชับให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดตามจับกุมตัวนายสุเทพ และพวกทุกคนที่มีหมายจับ มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ โดยเร่งด่วน เพราะหากปล่อยให้กบฏ อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ ออกมาข่มขู่ จับกุมใครๆก็ได้ ตามอำเภอใจนั้น บ้านนี้เมืองนี้คงไม่มีขื่อไม่มีแปรอีกต่อไป โจรผู้ร้าย ก็จะเอาไปเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีได้ กฎหมายบ้านเมืองมีไว้ ก็ไม่มีความหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการ ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ขอบคุณครับ
ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกนะคะ เราพูดถึงเรื่องของจริยธรรมของคนจีนกันค่ะ
อืม ครับ
คือถ้ายังจำกันได้ค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในลักษณะนะที่คล้ายๆ กับว่ามีคนไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็ถูกเข้าใจผิดนะคะ
อืม
คือเกิดขึ้นมากมายเลย
ครับ
แล้วก็มีเรื่องราวคล้ายๆกันค่ะ เกิดขึ้นที่สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลกเลย เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ที่มีเด็กหญิงวัยเพียง สอง ขวบเท่านั้น นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนนะคะ
อืมครับ
เนื่องจากว่าถูกรถชนอย่างแรงเลยหนูน้อยคนนี้ค่ะ นอนกองนอนจมกองเลือดอยู่นานมาก โดยที่มีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ คือเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยนับได้ถึงสิบแปด
อืม ครับ
คนค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่มีใครที่จะคิดช่วยเหลือเธอเลย จนกระทั่งคนที่ สิบเก้า ค่ะ ถึงจะเดินเข้ามาอุ้มร่างของหนูน้อยคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล แต่ที่น่าเศร้านะคะ ก็คือว่าเด็กหญิงคนนี้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
อืมครับแล้วจากเหตุการณ์เหล่านี้นี่เองนะครับก็เลยกลายมาเป็นสาเหตุสำคัญเนี่ยที่ทำให้ดูเหมือนว่าสังคมจีนเนี่ยกลายเป็นสังคมที่แล้งน้ำใจไปซะแล้วนะครับว่ากันว่าในประเทศจีนตอนนี้การช่วยเหลือคนบาดเจ็บหรือว่าตกทุกข์ได้ยากนะครับแทบจะไม่มีให้เห็นอีกต่อไป
อืม ค่ะ อืม
เพราะกลัวว่าจะถูกขู่กรรโชกเงินเหมือนกับที่นายหวูเนี่ยโดนมาแล้วนั่นเองซึ่งเรื่องนี้ทางการจีนเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดูดายนะครับ
ค่ะ
หลายเมืองเนี่ยมีการออกกฎหมายเกี่ยวกับจริยธรรมขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อหวังที่จะให้คนเนี่ยทำตัวเป็นพลเมืองดีมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หากพบเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยจะได้ผลเท่าที่ควรเพราะหลายคนคิดว่าไม่อยากจะหาเหามาใส่หัวนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ คือย้อนกลับมาในบ้านเรานะคะ ก็มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะ
อืมครับ
จะเป็นพวกมิจฉาชีพที่ใช้มอเตอร์ไซค์มาหากินเลย คือ
อืม
มาจอดข้างๆรถแล้วก็เคาะกระจกค่ะ บอกว่าคนขับรถดังกล่าวเนี่ยขับเหยียบเท้าเขา
อืมครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าขู่ให้มีการจ่ายค่าเสียหายมาค่ะ
อืมครับเรื่องนี้ผมเคยเจอกับตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเอ่อโดนมอเตอร์ไซค์ชนแล้วผมไปอยู่คันต่อไปพอดีเขาก็พยายามอุ้มผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถผมผมก็ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล
อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
พอจะขึ้นรถเท่านั้นนะฮะมีพลเมืองดีหรือเปล่าไม่ทราบตะโกนด่าว่าผมเหมือนกันว่าโง่หรือเปล่ารับคนเจ็บขึ้นรถพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยผมนี่แหละจะกลายเป็นผู้ต้องหาชนคนซะเองแต่ก็ไม่ได้เกิดเรื่องที่ว่าเป็นผู้ต้องหาแต่อย่างใดนะครับก็ได้รับคำขอบคุณจากผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับ
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็ไม่อยากให้สังคมไทยนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนประเทศจีนตอนนี้เลยค่ะ
อืม ครับผมเอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ